ยังโอมควักเงินตัวเอกหลักล้านทำธาตุทองซาวตั้งคำถามสุดโดนถึง กลายเป็นเพลงฮิตระดับ fever ไปทั่วบ้านทั่วเมืองเพลงล่าสุดไปแล้วสำหรับธาตุทองซาวของยังโอม แรปเปอร์ชื่อดังล่าสุดหลังยอดวิว เอ็ม วี พุ่งฉิวทะลุสิบล้านวิวเจ้าตัวก็ขอออกมาส่งคำขอบคุณถึงแฟนๆ พร้อมเปิดเผยเบื้องลึกเบื้องหลังว่าต้องควักเงินกว่าหนึ่งล้านสองแสนบาทเพื่อทำ เอ็ม วี นี้เอง พร้อมตั้งคำถามถึงภาครัฐได้แบบโดนใจเต็มๆว่า เอ็ม วี เพลงนี้ผมใช้เงินตัวเองลงไปประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาทเป็น เอ็ม วี ที่ผมใช้เงินเยอะที่สุดในชีวิต ที่ผมต้องลงทุนเยอะขนาดนี้เพราะอยากให้ทั้งโลกเขาเห็นว่าคนไทยก็เฟี้ยวเหมือนกันนะ คนไทยถ้าเอาจริงๆเราทำได้ทุกอย่างเรามีความสามารถเรามีศิลปินที่เก่งมากๆในทุกๆแขนงของศิลปะ นี้ขนาดผมทำด้วยตัวคนเดียวด้วยเงินตัวเองมันยังได้ขนาดนี้ ผมอยากจะรู้จริงๆถ้าคนไทยได้รับการสนับสนุนจากรัฐหรือจากไหนสักที่วงการศิลปะบ้านเราจะไปได้ไกลแค่ไหน แล้วจะนำพาประเทศเราไปได้ถึงจุดไหนจะไปได้ไกลเท่าเกาหลีไหมนะ และนี้คือเสียงจากอดีตเด็กโรงเรียนวัดธาตุทองตัวเล็กๆที่อยากเห็นประเทศนี้เฟี้ยวกว่าเดิม ห้าวันสิบล้านวิวขอบคุณทุกคนมากๆครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมธาตุทองซาว